สวัสดีครับ วันนี้ช่องมีเรื่องผี มีเรื่องราวสยองขวัญสั่นประสาทมาให้รับชมรับฟังกันเช่นเคยนะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร น่ากลัวแค่ไหน ไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ผมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมีเรื่องผีด้วยนะครับ เรื่องน้ำมันพราย ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก บรรยากาศชานพระนคร ยามค่ำคืน เต็มไปด้วยความเงียบงัน มีเพียงเสียงจักจั่นเลไลขับขานประสานกับสายลม โชยกลิ่นดอกจำปีจางๆ ใต้เพิงไม้เก่าโทรมข้างโรงเหล้า ลุงเปียก ชายวัยกลางคนผิวกร้านแดด หัวเราะเสียงดังลั่น หลังกอกเหล้าเข้าปาก ท่าทางคึกคะนองราวกับลืมทุกข์จากชีวิตอันขัดสน เฮ้ย พวกเอ็งกล้าป่ะ คืนนี้ข้าได้ยินว่าหมอผีบุญมี จะลดน้ำมันพรายผีตายทั้งกลม ที่ป่าช้าวัดท้ายคลอง ลุงเปียกเอ่ย พลางตาเป็นประกาย ทั้งวงเล่าเงียบกริบเหมือนน้ำในโอ่ง ชาวบ้านต่างรู้กันว่า ป่าช้าท้ายคลองขึ้นชื่อเรื่องผีดุ โดยเฉพาะผีตายโหง น้ำมันพราย น้ำมันพรายที่เอามาดีดใส่สาวให้สาวหลงเรานะหรือ โอ้วิเศษแท้ ข้าอยากเห็นกับตาตัวเองสักครั้ง ประเหมาะเคาะดีจะได้ขออาจารย์มาสักขวด ไอ้เดี่ยวนักเลงหัวไม้รุ่นเก่า ประจำหมู่บ้าน ทำท่าทางตื่นเต้นถูมือไปมา จะบ้าหรือว่าเดี่ยว กลางค่ำกลางคืนไปดูหมอผีเรียกผีมันน่ากลัวนะ ไอ้ฉ่ำ คนขายผักในตลาดเช้าทำตาโต ข้ากลัวจริงๆว่ะ ไอ้แหลมคนขับสามล้อกลืนน้ำลายฝืดคอ กลัวก็อยู่บ้านไป ข้าไปคนเดียวก็ได้ ลุงเปียกลุกขึ้น สะบัดตัวออกจากวงเล่าอย่างไม่ใยดี แต่สุดท้ายความอยากรู้อยากเห็นก็ชนะความกลัว เพื่อนทั้งสามจึงยอมติดตามเขาไป คืนเดือนมืดสนิท ลมพัดผ่านยอดไม้จนใบไม้แห้งร่วงหล่น ลงมากระทบพื้นดังแสกสาก เป็นจังหวะไม่สม่ำเสมอ เสียงนกแสกครางแว่วๆ ประสานกับเสียงหมาหอนจากหมู่บ้านไกลๆ ราวกับจะต้อนรับผู้มาเยือน ลุงเปียก ไอ้ฉ่ำ ไอ้แหลม และไอ้เดี่ยว สหายขี้เหล้าที่กลัวผียิ่งกว่าอะไรดี เดินเบียดกันเป็นกลุ่มแน่นหนาราวกับตังเม ใครเสนอให้เดินหน้าก็ไม่มีใครเอา ใครถูกดันไปท้ายแถวก็รีบเบียดขึ้นมากลางวงใหม่ ข้าบอกแล้วว่าไม่ควรมา ไอ้แหลมกระซิบเสียงสั่น มาถึงขนาดนี้แล้วถอยก็ขลาดสิวะ ลุงเปียกกระซิบกลับ แต่หน้าซีดกว่าใครเพื่อน หลังจากเดินฝ่าความมืดมายาวนาน พวกเขาก็มาถึงป่าช้าท้ายวัด ที่นั่นมีตะเกียงน้ำมันสองดวงห้อยโยงอยู่กับกิ่งไม้เก่า แสงไฟวูบไหวราวกับจะดับทุกครั้งที่ลมพัด ใต้แสงสลัวๆนั้น มีชายสองคนกำลังขุดหลุมศพอยู่ ไอ้อินและไอ้ปาน ลูกศิษย์หมอผีในเสื้อผ้ามอมแมมเปื้อนดิน ขณะที่หมอผีบุญมียืนกอดอกดูอยู่เงียบๆ เสียงจอบกระทบดินดัง กึก กึก แล้วจู่ๆก็เปลี่ยนเป็นเสียงกระทบไม้ดังลั่น ถึงโลงแล้ว ลูกศิษย์คนหนึ่งพึมพำ แล้วหยิบชะแลมางัดฝาโลงขึ้น กลิ่นเน่าของซากศพสดพุ่งออกมาทันที จนทั้งกลุ่มต้องถอยกรูด ก้มหน้าปิดจมูกแทบไม่ทัน ศพในโลงเป็นหญิงสาวหน้าตาซีดขาว ตัวบวมอืด ดวงตาปิดสนิท แต่เหมือนเบิกค้างอยู่ในความเงียบ ผ้าห่อศพหลุดลุ่ยจนเห็นท้องที่ป่องใหญ่ชวนขนลุก ศพตายทั้งกลมเพิ่งถูกฝังเมื่อวานนี้เอง แต่ร่างกลับขึ้นอืดและมีกลิ่นเหม็นแรงเกินกว่าปกติ ลูกศิษย์หมอผีค่อยๆหามศพออกจากโลง นำไปวางพิงหลักไม้กากบาทขนาดใหญ่ในที่โล่งแจ้ง มัดแขนและขาติดกับหลักด้วยเชือกหยาบๆเพื่อกันศพล้ม พวกเอ็งเข้ามา หมอผีบุญมีเอ่ยเสียงเรียบ เรียกกลุ่มลุงเปียก ทั้งสี่คนหันมองหน้ากัน แต่ไม่มีใครขยับจนหมอผีหันขวับกลับมา ข้าเรียก เข้ามา เสียงดังขึ้นจนทุกคนสะดุ้งโหยง ลุงเปียกเลยจำใจต้องก้าวขาเข้าไปก่อน พวกไอ้ฉ่ำ ไอ้แหลม ไอ้เดี่ยว ก็เลยต้องตามแบบไม่เต็มใจ หมอผีบอกให้พวกเขานั่งล้อมวงรอบศพ เพื่อจะได้วางสายสิญจน์ให้ครบ พิธีจะเริ่มได้ก็ต้องมีคนเป็นนั่งครบวง ถ้าใครลุกหนีระหว่างพิธีผีจะตามไปถึงบ้าน หมอผีพูดผ่านจ้องหน้าทีละคน ทั้งสี่นั่งตัวแข็งทื่อ รอบข้างมีแค่เสียงจักจั่นร้องระงม ท้องฟ้ามืดสนิทไร้แสงดาว สายลมเย็นวูบหนึ่ง พัดผ่านจนตะเกียงสั่นไหว หมอผีเริ่มสวดมนต์ เสียงท่องคาถาเป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ แต่ยิ่งสวด เสียงลมก็ยิ่งแรง แรงจนเหมือนมีใครเป่าหายใจอยู่ข้างหู จู่ๆไฟตะเกียงก็ดับพลึบ ทั้งป่าช้าจมสู่ความมืด และในความเงียบนั้น ได้ยินเสียงหญิงสาวร้องไห้แผ่วๆ ดังมาจากที่ที่ตั้งศพ เสียงนั้นเย็นเยียบจนสี่สหายขนลุกชันพร้อมกัน ในความมืด หมอผีบุญมีไม่แสดงท่าทีหวาดกลัวแม้แต่น้อย เขาล้วงมือลงไปในย่ามหนังเก่า ก่อนจะกำข้าวสารเสกเต็มมือ แล้วซัดออกไปทางศพที่มัดอยู่กับหลักไม้กางเขน พลิบข้าวสารกระจายออกไปราวกับใบมีดเล็กๆ ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องโหยหวนของหญิงสาวก็ดังลั่นป่าช้า เสียงนั้นดังจนใบไม้บนต้นสะเทือนร่วงกราว พื้นดินสั่นเบาๆคล้ายมีบางอย่างดิ้นรนอยู่ใต้ดิน ไม่ว่าจะได้ยินอะไร อย่าทะลึ่งวิ่งออกไปนอกสายสิญจน์นะมึง เดี๋ยวได้ซวยกันหมด ไอ้ตาลลูกศิษย์คนหนึ่งของหมอผีหันมากระซิบเตือนด้วยเสียงเคร่งเครียด หน้าซีดจนเหมือนกระดาษ พวกของลุงเปียกพยักหน้าหงักๆไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว เอาพวกเอ็งพนมมือกันได้แล้ว เสียงหมอผีดังขึ้นก้องกังวาน ทันทีที่คำสั่งออกจากปาก ทุกคนก็รีบพนมมือ พร้อมกันราวกับเครื่องจักร สายสิญจน์ขาวๆพันรอบวงแน่นหนาเหมือนเส้นแบ่งระหว่างโลกคนเป็นกับโลกของสิ่งที่มองไม่เห็น หมอผีเริ่มสวดบทแปลกประหลาด เสียงสวดมนต์นั้นทุ้มต่ำ บางช่วงเหมือนเสียงกระซิบ บางช่วงเหมือนเสียงขู่คำราม ในขณะที่ศพหญิงสาวบนหลักไม้ ค่อยๆกระตุกทีละน้อย ร่างบวมอืดขยับเบาๆเหมือนพยายามจะหลุดจากพันธนาการ แสงไฟจากตะเกียงสั่นไหว จนเกิดเงาดำวูบวาบบนใบหน้าศพ ทำให้ภาพที่ยิ่งเห็นยิ่งชวนขนลุก ไอ้ชำกับไอ้แหลมนั่งตัวแข็งเป็นหิน หลับตาปีแน่น ไม่กล้ามองแม้แต่นิดเดียว ไอ้เดี่ยวตัวสั่นเทิ้ม จนได้ยินเสียงฟันกระทบกัน กึก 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 แต่ลุงเปียกขี้เหล้าใจกล้า ดันเหลือบตามองไปทางศพโดยไม่รู้ตัว แล้วหัวใจแทบหยุดเต้น เพราะดวงตาที่ควรหลับสนิทของศพหญิงสาว ค่อยๆลืมขึ้นช้าๆ ดวงตาขาวโพลนไร้ตาดำ แต่กลับเหมือนจ้องตรงมายังเขา ลุงเปียกหน้าซีดจนไร้สีเลือด เหงื่อแตกพลั่ก มือสั่นจนแทบพนมไม่ไหว เสียงกระซิบเย็นเยียบดังขึ้นข้างหู ทั้งที่ไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้น หมอผีเร่งสวดเสียงดังขึ้น ข่าวสารเสกในย่ามถูกโปรยไม่ขาดมือ แต่เสียงร้องของวิญญาณยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆราวกับขัดขืนแรงคาถา ลมแรงโหมกระหน่ำจนสายสิญจน์แทบปลิว พื้นดินใต้หลักไม้กางเขนเริ่มแตกร้าว ราวกับมีอะไรบางอย่างกำลังจะผุดขึ้นมา หมอผีบุญมีในเสื้อขาวที่เปื้อนเหงื่อ หยิบเทียนเล่มใหญ่ขึ้นมาจุดไฟ เปลวเทียนสั่นไหวในความมืด ราวกับกลัวสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่รอบข้าง เฮ้ย เอาขันไปรองใต้คาง เดี๋ยวข้าจะลดน้ำมันพราย หมอผีสั่งเสียงเข้ม ไอ้อินที่มือยังสั่นไม่หาย กลืนน้ำลายดังเอื้อก ก่อนจะค่อยๆยื่นขันไปรองใต้ศพอย่างรู้งาน แม้ใจจะเต้นรัวเหมือนกลองเพล หมอผีเริ่มบริกรรมคาถาเบาๆ เสียงแผ่วพลายเหมือนกระซิบกับความมืด เขาใช้มือข้างหนึ่งจับหัวศพที่ขึ้นมาเบา แล้วค่อยๆยื่นเปลวเทียนเข้าไปใต้คางที่บวมอืด พลึบ เปลวไฟเลีย ผิวเน่าเปื่อยของศพ กลิ่นไหม้คุ้งเหม็นจนไอ้แหลมแทบอ้วก แต่ไม่มีใครกล้าลุกหนีแม้แต่คนเดียว ติ๊ก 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 น้ำมันพรายสีเหลืองใสไหลหยดลงในขันทีละหยด เสียงหยดน้ำมันดังชัดเจนในความเงียบ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุกไม่ใช่เสียงนั้น มันคือดวงตาของศพที่เบิกโพลงจ้องเขม็งไปที่หมอผีโดยไม่กระพริบ เหมือนรู้ตัวแต่เลือกที่จะนิ่งเงียบ ราวกับรอคอยบางสิ่งอยู่ นางนี่มันเฮี้ยน ไอ้ฉับกระซิบเสียงสั่น เงียบอย่าพูด ไอ้ตาลูกศิษย์อีกคนกระซิบดุ น้ำมันหยดลงขันต่อเนื่องจนเกือบเต็ม หมอผีบุญมีพึมพำคาถาบทสุดท้าย ก่อนจะถอนหายใจยาวและดับเทียนด้วยมือเปล่า พอ หมอผีรับขันน้ำมันพรายจากไอ้อิน วางมันลงบนแท่นพิธีอย่างระมัดระวัง แต่ทันทีที่ขันสัมผัสแท่น วูบ ลมกรรโชกแรงพัดวูบเข้ามา ต้นไม้รอบๆป่าช้าเริ่มโอนเอ็นไปมา เสียงใบไม้เสียดสีกันดังแสกสาก เหมือนคนกระซิบใกล้หู แล้วเสียงหัวเราะแหลมๆของผู้หญิงก็ดังขึ้นรอบทิศทาง เฮ้อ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  พวกเอ็งมารบกวนข้า พวกเอ็งต้องตาย เสียงนั้นทั้งเย็นเยียบและชวนขนลุก ราวกับตั้งก้องมาจากใต้ดิน พื้นดินรอบๆหลุมศพเริ่มสั่นเบาๆ เหมือนมีอะไรขยับไหวอยู่ข้างล่าง คณะของลุงเปียกตกใจจนหน้าซีด กอดกันกลมเหมือนเด็กหลงทาง กลับบ้านกันเถอะเปียกกูไม่เอาแล้ว ไอเดี่ยวร้องไห้เสียงหลง แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น คือสีหน้าของหมอผีและลูกศิษย์ทุกคนนิ่งสนิทเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีใครแสดงท่าทีกลัว ไม่มีใครแม้แต่จะหันมองรอบข้าง พวกเขาแค่จ้องไปที่ศพ เหมือนรู้ว่าเรื่องมันยังไม่จบ หมอผีบุญมีหันขวับไปทางเสียงหัวเราะแหลมๆที่ดังรอบทิศ เขาตวัดเทจุ่มน้ำมนต์ชุ่มๆขึ้นฟาดกลางอากาศโดยไม่ลังเล เพี้ย ไอ้พวกผีกะเลวลาอยากโดนดีนักใช่ไหม หมอผีตะโกนลั่น มือฟาดไม่ยั้งน้ำมนต์กระเซ็นไปทั่วเหมือนละอองฝน เสียงกรีดร้องโหยหวนของวิญญาณดังสนั่นทั่วป่าช้า เสียงนั้นไม่ใช่เสียงเดียว แต่เหมือนมีหลายเสียงประสานกัน ร้องคร่ำครวญเหมือนถูกไฟสุม โอ้ย แสบร้อน เจ็บปวดเหลือเกิน พอแล้ว ข้ายอมแล้วพ่อหมอ อย่าทำพวกข้าเลย เสียงร้องค่อยๆเบาลง แล้วทุกอย่างก็เงียบกริบจนผิดปกติ ไม่มีเสียงลม ไม่มีเสียงหมาหอน ไม่มีเสียงใบไม้ไหว มีแต่ความสงบที่หนักอึ้ง จนคนเป็นยังรู้สึกอึดอัด หมอผีไม่รอช้า เขาหยิบมีดหมอที่ถักด้ามด้วยเชือกสายสิญจน์ขึ้นมา บริกรรมคาถาเบาๆ ก่อนจะยื่นปลายมีดไปจิ้มตรงกลางหน้าผากศพ แต่ทันทีที่ปลายมีดสัมผัสผิวเน่าๆ ดวงตาที่เบิกโพลงก็ปิดลงช้าๆ ราวกับหลุดพ้นจากความทุกข์ หมอผีถอนหายใจเฮือกใหญ่ ก่อนสั่งลูกศิษย์ให้เอาศพกลับใส่โลงแล้วกลบดินเหมือนเดิม เอาละไม่มีอะไรแล้วพวกเอ็งกลับบ้านได้ หมอผีพูดพลางเช็ดเหงื่อที่ผุดเต็มหน้า ไอ้แหลมกลืนน้ำลายเอือก แล้วรีบพูดสวนทันที พวกข้าขอกลับพร้อมพ่อหมอดีกว่า จะได้ปลอดภัยนะจ๊ะ ไอ้ชำกับไอ้เดี่ยวพยักหน้ารัวๆตัวยังสั่นไม่หาย หมอผีบุญมีหัวเราะในคอเบาๆ ก่อนจะพยักหน้าอนุญาต ลูกศิษย์สองคนเก็บของว่องไวราวกับทำงานนี้จนชิน แล้วทั้งหมดก็เดินกลับกระท่อมใกล้ป่าช้าด้วยกัน พอมาถึงกระท่อม หมอผีก็หันกลับมาพูดด้วยสีหน้าเบื่อหน่าย อ้าว แล้วพวกเอ็งจะเดินตามข้ามาทำไม กลับบ้านกลับช่องไปสิพิธีมันจบแล้ว ลุงเปียกฟังแล้วถึงกับทิ้งตัวแปะลงนั่งที่ลานหน้ากระท่อมเหมือนขาอ่อน กลางค่ำกลางคืนขนาดนี้ฉันไม่อยากกลับหรอกจ้าพ่อหมอ ขออาศัยนอนนี่สักคืนได้ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะรีบกลับเลย ไอ้ฉ่ำกับไอ้แหลมพยักหน้าเงือกตามมาลูกเจี๊ยบกลัวตาย ไอ้ตาลหัวเราะลั่นจนห้องแข็งโธ่เว้ยไอ้พวกปอดแหกแล้วจะมาดูทำห่าอะไรวะ เออสิว่านั่นดิ ไอ้อินพยักหน้าแรงจนคอตั้ง แม้จะโดนด่าโดนแซว แต่ไม่มีใครกล้าลุกกลับจริงๆ คืนนั้นทั้งลุงเตียก ไอ้ฉ่ำ ไอ้แหลม ไอ้เดี่ยว นอนเบียดกันในกระท่อมหมอผีเหมือนลูกแมวตกน้ำ แต่สิ่งที่พวกมันไม่รู้ ตอนที่หมอผีเป่าพรวดดับตะเกียงก่อนเข้านอน เขาแอบเหลือบตามองไปที่ขอบป่าช้า ที่นั่นยังมีเงาผู้หญิงยื่นมองมาอยู่ในความมืด รอยยิ้มซีดๆยังปรากฏอยู่บนดุใบหน้าขาวโพลนเหมือนไม่เคยจากไปไหนเลย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องน้ำมันพราย หากคุณชอบ อย่าลืมกดติดตามช่องมีเรื่องผีไปด้วยนะครับ เรามีคลิปใหม่ทุกวันสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ